สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการเก็บมาฝากครับทางสถานีข่าว ATV ทีวีของคนอยุธยานะครับ ผู้ชมสามารถรับชมได้ทางเคเบิล Channel ครับ HD 37 หรือว่าทางเคเบิลในท้องถิ่น แล้วก็ทางแฟนเพจ YouTube สถานีข่าว ATV วันนี้ผมอยู่ที่สมุทรสงครามครับคุณผู้ชมครับ เรามาถ่ายทำให้กับทางททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะได้รับความอนุเคราะห์จาก สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพระนครศรีอยุธยา วันนี้มาอยู่ที่ชูชัยบุรีศรีอัมพวานะฮะวันนี้เราจะมาดูอาณาจักรของคุณ ชูชัยนะฮะคุณชูชัยชัยฤทธิ์เลิศครับท่านเป็นเจ้าของเพชร ร้านเพชรชื่อดังนะฮะแต่ว่าอาณาจักรที่เนี่ยเขาเปิดให้คนเช่าเข้ามาพักโรงแรมมีร้านคาเฟ่นะคาเฟ่ชื่อดังอยู่ที่นี่นะฮะอัมพวาศรีคาเฟ่นะฮะมีหลายอย่าง เดี๋ยวเข้าไปคุยกันไปเจอคนที่เขาดูแลอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปดูอาณาจักรที่นี่กันไปด้วยกันครับ คือกระจกเนี่ย มันเป็นนิรภัยเนาะแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์
ใช่ ระบบเซ็นเซอร์ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่มันจะเป็นเซ็นเซอร์
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็พนมมือขอพรได้เลยครับ
อ๋อ คือถ้าใครวิธีการถ้าจะมาขอพรเนี่ยก็คือมายืนตามปีเกิดตัวเอง
ก็คือต้องยืนตามปีเกิดราศีเกิด
แล้วก็ขอพร
ใช่
ตรงนี้
เดี๋ยว โชค ผมสวดเลย ก็ขอพร ก็เราขอได้ทุกเรื่องนะแต่เราอย่าไปบน
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เขาจะสวดนำให้
อ๋อพี่เขาสวดได้นะเดี๋ยวเสียงอะไรวะเสียงมาเรื่อยๆนะเสียงดังไอพี่เขาสวัสดีพี่
ครับ
ผมมาจากทททแวะมาดูครับอันนี้อยากแนะนำขั้นตอนให้น้องๆได้ฟังหน่อยว่าขั้นตอนที่เข้ามาในนี้ต้องไหว้อะไรยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อครับ อ๋อธรรมดาจะมีชุดไหว้ครับหรือว่าเราใช้ธูปมือเปล่าไหว้ก็ได้ครับ
ครับ
ถ้าใช้ธูปแล้วก็ไหว้ตรงปีเกิดเป็นการขอพรนะครับองค์นี้เป็นองค์สุลึงก็คือตัวแทนของพระศิวะคือหยกครับ
ครับ
หยกที่เป็นหยก3 4 แล้ว6 ซี่ครับทำพิธีที่ประเทศอินเดียมา3 เดือนนะครับแล้วมาทำพิธีใหญ่ที่นี่3 วัน 3 คืนนะครับแล้วก็ประดับด้วยเพชรทองคำพิมพ์ไข่มุกนะครับ
อืม
มันจะมีชุดหนึ่งที่เป็นมรกตกับเพชรสีเหลืองอ่ะเขาถอดเก็บไปชุดหนึ่งชุดบนครับมันจะมีตะขอรับอยู่ถ้าเราสังเกตตรงกลางมีตะขออยู่ไหมครับที่เงาขึ้นครับแล้วถอดเก็บ ไปชุดหนึ่งครับ แล้วก็ส่วน2องค์นะครับองค์นั้นเป็นพระนารายณ์นะครับแล้วด้านนี้เป็นแม่อุมาทีวีที่คุณชูชัยได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียนะครับ
อ๋อ
คือประวัติที่มีตรงนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนะครับคุณชูชัยอ่ะเขาทำธุรกิจเพชรเขาเป็นแค่พนักงานร้านเพชรนะครับแล้วเขาก็ไปขอพรนะครับขอพรแล้วก็เอาเพชรอ่ะมาขายก่อนที่จะขอพรเนี่ยเขาไปเที่ยวประเทศอินเดียนะครับแล้วขอพรแล้วก็เอาเพชรจากร้านเพชรนะครับมาขายในห้างนะครับตอนนั้นครับแล้วก็เริ่มมีออเดอร์จากต่างชาติทางยุโรปทางแขกครับจนดีขึ้นเรื่อยๆครับคุณชัยก็เลยมีความศรัทธาในเรื่ององค์พระศิวลึงแต่ว่าพ่อคุณชัยก็เป็นคนจีนครับแม่เขาเป็นคนไทยคนจีนถือว่าหยกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยหยกมาเป็นองค์ตัวแทนพระศิวะก็คือศิวลึง
อืม
ครับศิวลึงก็เปรียบเสมือนกับธรรมจักรเป็นตัวแทนพุทธศาสนาคล้ายๆกันถ้าเป็นทางศิวลึงคือตัวแทนพระศิวะถ้าเป็นธรรมจักรอ่ะก็ทางพุทธอะไรเงี้ยครับเหมือนตัวแทนนะครับก็เหมือนคำว่าโอมโอมเป็นตัวแทนของพระศิวะเทพแต่ถ้าเป็นคำว่านโมอ่ะเป็นตัวแทนของพุทธเจ้า เป็นตัวแทนกันนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นคนที่มาที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมากราบไหว้ที่นี่
ก็มันจะเป็นคำ มาจากไหว้ที่นี่ครับมาขอพรนะครับแล้วก็จะมีโซนนี้แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือบนเรือนไทยจะมีพิพิธภัณฑ์2โซนอยู่ครับเป็นแบบว่าของเก่า100
อ๋อ ครับ อ๋อ
กว่าปีแล้วก็เป็นมุมให้เราเข้าไปนั่งถ่ายรูปได้อะไรได้ครับ
อ๋อครับอันนี้เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีขั้นตอนคือจะมีวิธีการสวดที่จะนำสวดได้
ครับ ใช่ครับนางราชคือเราจะอยู่ตรงปีเกิดเป็นการเสริมดวงครับ
ให้เราอยู่แล้วเดี๋ยวจะนำสวดยังไงครับ
นะครับเดี๋ยวถ้าเราใช้ธูปก็ได้แต่จริงๆมันจะมีชุดไหว้
อ่า
อย่างเงี้ยครับเป็น
ครับ
ถั่วงานมน้ำนะครับคือเหมือนกับว่าการความสมบูรณ์ถั่วงาเหมือนพืชพันธุ์นะครับแล้วก็เทียนเหมือนกับเทียนวันเกิด
อ๋อ ครับ
เหมือนกับแก้ปีชงเสริมดวงเกิดนะครับเพราะพระศิวะท่านเป็นผู้ทำลายคือทำลายสิ่งไม่ดีนะครับเหมือนเสริมดวงเกิดแก้ปีชงพระนารายณ์เป็นผู้สร้างก็คือเหมือนการความเมตตา
อืม ครับ
การทำธุรกิจอย่างเงี้ยต้องขอความเมตตาจากพระนารายณ์พระนารายณ์กับพระวิษณุเป็นองค์เดียวกันนะครับ
อ๋อครับตอนนี้ในเมื่อเราไม่มีชุดอย่างนี้แต่ว่าพี่นำสวดได้ใช่ไหม
ครับคือ ได้ครับได้ครับได้ครับได้
อยากให้นำสวดให้ดูว่า
เดี๋ยวผมเอาธูปไหมครับหรือว่า
ไม่ต้องเอารูปหรอกครับเนาะ
ครับอยู่ตรงปีเกิดนะครับอันนี้เป็นเสริมดวงเกิด
อ่าครับอยู่ตรงปีเกิดเลย
ใช่ครับปีเกิดเรา
ครับครับอยู่ตามแล้วเดี๋ยว
นะครับ เดี๋ยวว่าตามผมนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขอพรสององค์นี้ครับ
อ่า
ว่าตามผมนะครับ โอมนาศิวาย โอมนมัสสิวาย โอมนมัสสิวาย พี่ตั้งฐานขอพรที่ปรารถนาครับหน้าที่การงานโชคลาภสุขภาพความรักธุรกิจตำแหน่งหน้าที่การงานขอได้ทุกเรื่องครับ องค์พ่อพระศิวะท่านที่ทำลายความชั่วร้ายต่างๆนาโรคภัยไข้เจ็บศัตรูมารให้ร้ายกลายเป็นดีครับเป็นการเสริมวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเราให้ดีขึ้นไปนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะทำวิธีขอพรอีกสององค์
อ๋ออันนี้มานี้นะมาดู
ใช่ครับเดี๋ยวให้ขอพรกันครับ
แล้วพอขอพรบอกเนี่ยครับมาที่นี่ต้องแวะที่นี่เลยนะฮะ ถ้ามาสมุทรสงครามต้องแวะที่นี่เลย
นี่เราก็มาที่องค์แม่อุมาทีวี แม่อุมาทีวีองค์นี้ครับได้เชิญมาจากประเทศอินเดียที่ขุดเจอครับเป็นวัตถุโบราณที่คุณชัยเขาไปขอมาจากที่ทางอินเดียครับ ใช้เวลาเกือบ2 ปีคือคุณชัยอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบของเก่าแต่ว่าองค์นี้เขาเป็นเทวสถานที่ประเทศอินเดียที่ขุดเจอเขาไปเหมือนกับ บูรณะครับร่วมเอาเงินบริจาคแล้วก็ทำเรื่องจากอินเดียแล้วมาไว้ที่นี่ครับ2 องค์คือได้แม่อุมามากับพระนารายณ์2 ปีครับกว่าจะได้มานะครับที่ขอพรครับจับมือท่านนะครับ แล้วก็หน้าผากที่นิ้วท่านได้ถ่ายขอพร
อ๋อ อ๋อ
พี่เขาฉีดแอลกอฮอล์
อ๋อ
จับมือท่านนะครับแล้วเอาหน้าผากที่นิ้วแม่อุมาทีวีครับในเรื่องอำนาจบารมีลาภยศตำแหน่งหน้าที่การงานความรักธุรกิจนะครับ ใช่ใช่ครับ
อืม
อันนี้ใช่ครับ
นะฮะก้มไปอันนี้มีการรักษาความปลอดภัยในเรื่องของ
ใช่โควิด
โควิดเรียบร้อยนะครับเมื่อสักครู่เราจะเห็นมีการพ่น
ตอนนี้2 วันก็ จะพ่นที จับใช่ครับจับมือท่านนะ
จับมือแล้วก็แตะอย่างนี้เลยนะครับอ๋อนะ นี่เราไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ
ก็มีลูกค้าก็มาขอเกี่ยวกับธุรกิจ
ครับ
แล้วก็อะไรก็สำเร็จเยอะครับแล้วก็มีมาเกี่ยวกับทำขายที่อะไรเขาก็ได้ครับแต่เวลาเขาได้ผมก็จะแนะนำว่า
เดี๋ยวผมขอลองนิดนึงขอลองนิดนึงนะฮะครับ
ใช้ดอกไม้ถวายท่านหรือว่าเราเจอองค์ท่านไหนก็ได้เราก็ใช้ดอกไม้ไหว้เหมือนกันได้ทุกที่ครับ
อื ม
เวลาเราสวดมนต์ว่า16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเนี่ยเราเชิญเทพอยู่นะ
นะฮะ
เทพก็คือพระพรหมพระอะไรเนี่ยครับเป็นเทพ
อืม
เป็นเทพ
ครับ
พุทธศาสนาเรากับพราหมณ์เราจะเกี่ยวกันเหมือนพี่กับน้องครับเหมือนพี่กับน้อง
ครับ ครับ พี่ครับแล้วถ้าเรามาที่ ชูชัยบุรีเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
นอกจากตรงจุดนี้แล้วเรือนไทยแล้วยังมีอะไรที่นี่ให้คน
ก็จะมีตรงเรือนไทยแล้วก็พิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็จะสามารถสมัยก่อนนะคือมันจะแต่งชุดไทย
อ๋อ
โทษนะครับแต่งชุดไทยแล้วขึ้นไปถ่ายบนเรือนไทยได้อะไรได้แต่ตอนนี้เป็นช่วงโควิดเขาเลยยกเลิกไปก็น่าจะ
ช่วงโควิด
เริ่มปีใหม่เรือนนี้ครับจะเริ่มมีการแต่งชุดไทยครับสมัยก่อนจะมีดนตรีเล่นริมน้ำเนี่ยครับ
อ๋อ ตรงนี้เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตรงนี้เปิดมา6 ปี
6 ปี
6 ปี
วันนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับนครศรีอยุธยาพาคุณผู้ชมมาต้องบอกว่า
เสียดายที่ว่าแกทำไม่ได้และแกจะทำ30
น่า สนใจมาก
ไร่แล้วเผอิญที่โดนประท้วงครับเมื่อ8
อ๋อ
ปีที่แล้ว
อืม
ตัวโรงแรมคือตัวที่อยู่ในสระน้ำน่ะขึ้นไม่ได้เพราะเมื่อ8
อ๋อ
ปีที่แล้วเขาชาวบ้านเขายังไม่เข้าใจแต่ตอนนี้พอเสร็จแล้วชาวบ้านเข้าใจก็เลยไม่มีอะไรแกตั้งใจทำเป็นแลนด์มาร์ค
อืม อืม
ตอนนั้นครับ
ดีมากเลยสวยงามมากครับคุณผู้ชมมาเที่ยวได้มาเที่ยวได้
ธรรมดาถ้าเสร็จจริงจะมีโรงละคร มุมของเก่า
มุมของเก่าฮะ
ที่ นั่งถ่ายรูปได้ครับ
อ๋อ
เมื่อมา 7-80ปี 100 ปีใช่ครับ
นี่มีเทป นี่
นะครับเพื่อให้ลูกค้ามาเข้าชมฟรี
อ๋อ
ครับมาร้านกาแฟอะไรก็เข้าสามารถมาเที่ยวอะไรได้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านตัดผมโบราณ
อ๋อเป็นมุมต่างๆให้ถ่ายรูป
ใช่ใช่อันนี้เป็นร้าน
เป็นมุมถ่ายรูป
เข้า ใช่ครับถ่ายรูปเป็นเหมือนแลนด์มาร์คครับ
อ๋อ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นครัวโบราณ
อ๋อมุมต่างๆเลือกมุมเอา
ใช่ ใช่ครับ
คือมาในนี้ถ่ายได้เยอะมาก
ได้หมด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 กำลังจะปิดไฟดวงใหญ่ก็จะได้บรรยากาศ
อ๋อ นี่
นะครับ
อ๋อปิดไฟได้สร้างบรรยากาศได้โอเคครับเดี๋ยวเปิดไฟ
อันนี้มันสร้างบรรยากาศใช่ ใช่ เปิดได้อะไรได้ครับเปิดก็ได้ครับมันได้สว่างขึ้น
ครับเปิดไฟดีกว่าจะสว่างอ๋อ
ครับโอเค
โอ้นี่ สวยงามมากครับคุณผู้ชมนะ
ตรงนี้คือเราเข้าไปนั่งถ่ายนั่งอะไรได้ครับที่นั่งถ่ายรูปได้นั่งเหมือนร้าน
ตามพี่ ตัวอะไรนะ
โซนเบเกอรี่กาแฟ
อ๋อเบเกอรี่กับกาแฟนี่
ที่ชอบ ร้านที่
อ๋อสวัสดีครับ
ครับนะครับ
อ๋อนี่ครับ
มีทั้งโซนในห้องแอร์แล้วก็โซนริมคลองนะคะ
ร้านเพชรก็อยู่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะมานั่งตรงนี้เลย
ใช่ค่ะ
นี่ครับตรงนี้ที่ร้านเพชรที่ว่าผู้หญิงเจ้าอยู่
โอ้ อ๋อ
นี่ของททท
อ๋อ
ถามได้น้องได้ครับจะเป็นคนเลย
ขายเพชร
ครับ
เอาสักหน่อยไหมคุณผู้ชมถ้ามาแล้วต้องซื้อนะ
ตรงนี้ก็คือเหมือนกันให้ลูกค้าได้
สวยงามมาก
ข้างนอก
นะฮะเพชรแท้เนาะ
แพ้ค่ะ
เพชรแท้เลยนะฮะ ผมขอเดินผ่านก่อนนะแต่ว่าสวยฮะ สวยมาก
ตรงนี้เราก็นั่งถ่ายรูปได้ครับพี่นั่งได้เลยครับอันนี้ก็ไว้ให้ลูกค้านั่งถ่ายรูปเลยครับมาแล้วครับ
มีมุมสวยเยอะนะ นี่โซนกาแฟ โซนกาแฟมีไว้นะโซนกาแฟ นะอันนี้โซนกาแฟ คือถ้ามาเนี่ยต้องนั่งตรงนี้เลยต้องมาตรงนี้ นะไปแล้วก็ไปเดินนะมานั่งก่อนนะวันนี้ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะให้เรามาพาคุณผู้ชมมาดูนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้ใกล้ๆเปิดประเทศแล้วนะเราคุยกันหลายวันแล้วเรื่องขายก่อนเปิดประเทศเนี่ย มาที่นี่เลย
ตรงนั้นก็เป็นมุมถ่ายรูปข้างนอกครับมานั่งถ่ายรูปริมโลอะไรได้
ครับคุณผู้ชมครับเป็นไงฮะวันนี้ได้พามาตื่นตาตื่นใจนะครับกับ ชูชัยบุรีศรีอัมพวานะครับว่างมีโอกาสมาที่สมุทรสงครามอัมพวาครับมาเที่ยวที่นี่นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ